สวัสดีครับเช้าวัน ที่ 24 เช้านี้อยู่ที่เกาะช้างโรงแรม ช้างบุรี บรรยากาศสวยมากครับตอนเช้า นี่ครับ นี่รถเราเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมวันนี้เดินทางไปบุรีรัมย์ โรงแรมน่าอยู่มากครับผม น่าเที่ยว สนใจจองรถมาเที่ยว เกาะช้างหรือไปที่อื่นติดต่อเราได้ครับ 0922751453 ทีมงานคนเมืองช้าง นี่ถนนใหญ่ น่าอยู่มาก โรงแรม ห้องไหน นี่เหรอห้อง โอเคครับ เจอลูกค้าแล้วกำลัง พากระเป๋าไปกับเบล นี่ครับให้ดูบรรยากาศ สวยงามมาก นี่เป็นอะไรไม่รู้เครื่องดื่ม นี่ครับ สวย สามารถลงไป เที่ยวไปถ่ายได้10ครับ เตรียมรับลูกค้าไป บุรีรัมย์ สนใจติดต่อได้ครับรถเหมาพร้อมคนขับคนเมืองช้างขอบคุณครับที่ติดตามรับชม